สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ตาพารวยค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเป็นวันที่ 8 เนาะค่ะ วันที่ 8 ของวันศุกร์เนาะ 2 ทุ่มครึ่ง นี่จะเป็นประวัติที่ผ่านมาของเจ๊ตา หลัก 10 เดินดี เด่นหลัก 10 หลุดไปค่ะพี่น้อง วันที่ 6 ที่ผ่านมา กราบขอโทษขออภัย กราบงามๆ ขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ที่แนวทางของเจ๊ตาหลุดไปเนาะ นี่วันที่ 1 ค่ะ หลุดไปค่ะ กราบขอโทษขออภัย เด่นหลัก 10 เนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางใหม่กันค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด คันเข้าคันหมานก็ดีใจนำเนาะค่ะ คันบ่เข้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะ ลาวพัฒนาของเจ๊ตาพารวย หลัก 10 เดินดีค่ะ เด่นหลัก 10 เด่นหลัก 10 เด่นหลัก 10 หลัก 10 เดินดีค่ะ งวดวันที่ 8 ของเจ๊ตา มี 8 กับ 1 ค่ะ 8 กับ 1 เลขประกบ เลขประกบ 0 7 แล้วก็ 3 สามตัว มี 0 มี 7 มี 3 ค่ะ เลขประกบของหลัก เด่นหลัก 10 ค่ะ เด่นหลัก 10 หลัก 10 เดินดีเนาะ เข้าไปก็มีหลุดค่ะพี่น้อง เข้าไปแต่ตัวประกบเนาะ วันที่ 6 วันที่ 6 ที่ผ่านมา กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีค่ะ ที่ยังเข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาอยู่เนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอามาเบิ่งเป็นของผู้ใดต่อไปค่ะ เป็นของใครเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาพารวย ไผจะไปต่อลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกันค่ะ เอฟซีที่รอคอยที่ถามหาเนาะ ลงสายๆ สายอยู่ค่ะมื้อนี้ ลงสายจักหน่อยอยู่ ครับ ขออภัยหลายๆ ลงก่อนล่วงหน้า 1 วันเนาะ มื้ออื่นเลขออกเนาะค่ะ แนวทางออกเจ๊ตาลงไปวันที่ 7 เนาะค่ะ เอาไปต่อค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ลับวงในค่ะ เลขลับวงใน เอา เจ๊ตาบ่ได้เขียนให้เพิ่นบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาเพิ่นออก 4 เนาะค่ะ 473 94 บนล่าง ลับวงในของเพิ่น บ่เข้าเนาะค่ะพี่น้อง มีหลุดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับวงในเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แนวทางแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้อง คล้ายๆ อยู่ คือกะคล้ายๆ กัน หรือว่าบ่คือเลยก็มีเนาะ เอาพิจารณาค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ พิจารณาเอา หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย มาสูตรใหม่ค่ะ ของเพิ่นหลุด ก็ถือว่าหลุดสองตัวบ่เข้าเนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดก็ได้ แต่ว่าสองตัวน่ะหายเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใด พิจารณาเอาค่ะ อยู่ที่เราชอบเนาะ อยู่ที่เฮาชอบ เพิ่นเฮ็ดมาแบบใดเจ๊ตากะลงไปนำเพิ่นแบบนั้นเนาะค่ะ อยู่ที่เพิ่นให้มาเนาะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เลขลับวงในลาวพัฒนาค่ะ มาเบิ่งสูตรใหม่เพิ่น ทุกคนก็ซอกหาเนาะค่ะพี่น้อง ก็ซอกหาสูตรที่มันสิเข้าเนาะ สูตรที่มันสิปังเนาะค่ะ สูตรใหม่ลาวพัฒนาของเลขลับวงใน วงกลมมาพี่น้อง 7 กับ 3 7 กับ 3 วิ่งรูด เอา เจ๊ตาบ่เขียนวิ่งรูดบ่ 7 กับ 3 วิ่งรูดเนาะค่ะ นี่เพิ่นเขียนมานี่ แล้วเพิ่นเขียนมาแบบนี้ เจ๊ตาก็ลงแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใด ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาให้แบบนี้ สูตรของเพิ่นเนาะ สูตรใหม่ค่ะ ไผชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ 37 37 แล้วก็ 0 สามตัว สองตัวค่ะ สองตัวสองหาง 70 37 ตัวเดียว 370 ค่ะ ตัวเดียว 370 น้อยๆ เนาะพี่น้อง เลขสามตัวเนาะ สามตัวเลขลับวงใน สูตรใหม่เพิ่นค่ะ สูตรใหม่ สูตรเก่าของเพิ่นก็คือเห็นประวัตินั่นล่ะเนาะค่ะพี่น้อง คือเห็นประวัติเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ซอกหาคือว่านั่นล่ะ เอาที่เฮาชอบเนาะค่ะ พิจารณาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ เฮาชอบเฮาจัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขลับวงในค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ไปต่อ ดาดาพารวยค่ะ ดาราคนสวยในช่อง ดาดาพารวยนี่วันที่ 6 ค่ะ ประวัติของเพิ่น เข้าไปสามบนเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเพิ่นเข้า ออก 473 ล่าง 94 เพิ่นวิ่งรูดเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ ตัวหนึ่งเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัว สองตัวมาหนึ่งตัว เอาใหม่ไปต่อค่ะ กับดาดา อันนี้ประวัติเพิ่นค่ะ ยังบ่ทันหลุดเนาะ ยังไม่หลุดเลยค่ะ สามงวดละ ไปเบิ่งงวดที่สี่ ของดาดาสี่งวดยังบ่หลุดเด้อค่ะ เพราะว่าสองตัวเพิ่นก็มาอยู่ตัวหนึ่งอยู่ สี่งวด ของดาดาพารวย คนสวยในช่องเนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ให้มาแล้วดาดา ให้มาแล้ว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เฮามาลุ้นกันต่อมาไปใหม่เนาะค่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง กับลาวพัฒนาวันที่ 8 เป็นวันศุกร์ค่ะ เป็นวันศุกร์ วันที่ 8 เป็นวันศุกร์เนาะ เฮามาลุ้นต่อกับดาดาพารวย สี่งวดค่ะ เพิ่นบ่หลุด สองก็ยังมาตัวหนึ่งอยู่ ของดาดา เอาวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 สองตัวนี่สี่หางค่ะ 98 9 89 43 34 หนึ่งหางค่ะ สามตัว 498 สี่ตัวค่ะ สี่ตัวพี่น้อง 3 4 9 แล้วก็ 8 จับตามอง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขทุกตัวพิจารณาเอาค่ะ พิจารณาเอา ว่าเฮาชอบตัวใดมักตัวใดของเพิ่น มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ คันคลิปไอ้เอฟซีใหม่ค่ะ ชอบคลิปนี้บ่ทันกดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณเอฟซีหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็ทั้งดาดาพารวยค่ะ แล้วก็เลขลับวงในค่ะ แล้วก็จะมีของเจ๊ตาเนาะ หลัก 10 เดินดีค่ะ ในคลิปนี้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนเนาะค่ะ ให้มีความสุขทุกคน แล้วก็เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ